วันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที นายบรรจงโคสิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี เปิดโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัย ฝ่ายพลเรือน ศูนย์ความร่วมมือด้านบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง องค์การบริหารส่วนตำบลรอบเมือง องค์การบริหารส่วนตำบลดงลาน องค์การบริหารส่วนตำบลขอนแก่น และเทศบาลตำบลนิเวศ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบล หัวหน้าส่วนการบริหาร หัวหน้าฝ่ายหัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ภาคีเครือข่าย ร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ โดยมีนายสถิตศรีสงคราม ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการฝึกอบรม ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรม มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานช่วยเหลือทางราชการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัย และระงับอัคคีภัยที่จะเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที มีประสิทธิภาพ ถูกต้องตามหลักวิชาการ กำหนดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลา ห้า วัน ณ ห้องประชุมเทวา งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด